แก รู้ใคร นานๆมาปะหน้าชายต้องถามดูให้รู้ความมา พอ เจ้างานท่านมาเร่งพวกหมอเพลง ก็มาร่วมอ้าว
อ้าว
อีพอหนวดร็อกรอยคือก็บ่อยโรงแรมก็ตามเข้ามา หรือ
ยังหาว่าพ่อหนวดรอกรอยคือกระบ่อยโรงแรมแล้วนะนี่ก็ตาม ดอกนาสุนทรเอ่ยมาเรือ
ยาที่ชาย
จะก็บ่อยโรงแรมไหนแม่นานวลมันอยากจะมาอวนก็คือหรือ
โอ้ถ้าเป็นบ่อยนี่มันไม่อ้วนนี่
อ้าวบ่อยก็ต้องหุ่นดีนั่นเลยนางแต่ว่าช่วงโควิดไม่ได้ทำงานก็อ้วนนะ
จ้ะ
อ้วนก็คือเรือเดินแม่แม่นะ จะมาลักดอกอามเอ่ยมาลืนนะ
ยาที่ชาย
ทำไมสุนทรยังสำรวจหาว่าหนวดรอกรอยเสียที่สาวน้อยหัวเลยปอกลอกลึน
เสียทีเข้ามา
ปอกลอกลึนนี่แม่เนื้อเล่นไม่ให้ลอกด่าง ลอกเรือแม่เนื้ออุ่นทุนหัวแต่ไก่ขัว ยังได้ขิงจะมาให้มาแต่ผู้หญิงมันพูดคุยก็ไม่ได้ควมมา
จ้า
ว่าหนวดรอกรอยคือบ่อยโรงแรมแม่งามแฉลมมา ก็ตามมารวมทำไมอยากรับทอนกลับโรงแรมแล้วพี่จะมา หรือ กลับโรงแรมเธอทอนเลย
กลับโรงแรมไหนเรา
ตั้งแต่สุนทรออกมาไม่มีแขกเข้าโรงแรมเลย
ไม่มีเลยนี่ ก็งามร่าง งามกายจะดูชูกิ่งพี่ชาย
ทำไมจ๊ะ
ดอนาชูกิ่งเอ้
อาจารย์ชาชายชาย
ย ว่าดูตรงไหนก็งามเกิน
มันงามตรงไหนเอาปากกามาวง
ถึงอ้วนได้ก็อ้วนดีน้องพี่ก็เพลิดเพลินดูร่างกายชูกิ่งก็หล่อชะงามก็งามเกี่ยว
จ้า อาจารย์ชาชายชัย
จะถามชูกิ่งสักหน่อยดา
ถามเลยจ้า
จะถามชูกิ่งสักหน่อยดาสักหน่อยจะว่าเท่าน้อยด่วนเขาว่าคนอ้วนอ้วนในนายน้อยมันหน่อยเดียว
ใช่ใช่
มันจริงไหม
สุนทร
จ๋า
สงสัยที่ชอบเล่นดัมมี่เนาะ
ทำไม
มาอ่านกินพี่มั้ย
หน่อยมันหน่อยเดียวมันจริงไหมเนาะพี่ชายนี่ใช่ว่าน้อยดา น้อยอาเดยมันหมูขัวกำมีว่าพี่จะมีกำใหม่ พอจะพุงเริ่มใหญ่ ไม่เหลือให้คำสักกำมือ ท่านพระยังว่าหิงหรือว่ามันจริงอ่ะยังว่าเฮ้อคนอ้วนหลายๆไอ้นั่นมันโหดมันจริงไหมว่า เฮ้ย จริงไหม ทำไม
เออ
จริง
ยังหาว่าคนอ้วนหลายๆไอ้นายมันโหดแล้วนะมันแมนไหมว่าเฮ้ย
ไอ้นายเนี่ยมันโหดไหม
ก็จักทำไมแม่บุญปลูกมาทูดดูถูกกันจังเลยไม่ว่าเห่าว่าหอนทำไมสุนทรยังว่าหา
เมีย พี่ชาย
ได้ยินเสียงแม่ตาดำนางก็ถามกันมาดีของพี่กระดูกไม่มีก็หดเดิงธรรมดา เรื่องธรรมดาแล้วจะเขาเนื้อดวงเนื้อไม่ให้มาดักเงลา เละมา เดยา ยังไม่เคนยังไม่ขับไม่ไม้หาบไม้โคนทำไมวันนี้สุนทรมาทวงข้าฉันว่าไม่คือ
จ้า
แต่ว่าสุนทรคนปักธงชัยในหุ่นงามลาย
งามไหม
แท้ๆว่าเหือไหนเขาว่าสุนทรแม่หนูนั่นหูเหี่ยวมันแม่นไม่ว่า
โอ้ ย ใครว่าพี่จุกิงเอ้ย
นะ
มันเหี่ยวตรงไหนนี่
ไม่เหี่ยวยังไงก็ขยูดมันน่ะ
ฮะเอาจริงๆนี่
ลองเปิดคำนี้แล้วไงนั่นพอเปิดหูแล้วหน้าดีเลยนะเนี่ย
เสียงว่า ไหลสุนทรน้อย ก็หูเหี่ยว
เหี่ยวเมื่อเล็บอยู่
เดี๋ยวนะจุกิงเอ้ยมันจริงไหมว่าเฮ้ย
จ้า
แกก็เกิดเป็นผู้ชายช่างปากไรแค่น้องเอ้ยช่างรู้จักถามเอาเกินสนอเอินสนอเออ
อาจจะติชาชาชาเอ
ให้แกคิดดูนะปัญญาข้าก็ดูเนียวจักมันเหี่ยวหรือไม่เหี่ยวไปเปิดของเมียมึงดูนะ
รับรองไม่เหี่ยว
ทำไมไม่เหี่ยว
มันเหี่ยวยังไงมันก็อ้วนคือพี่นี่แล้ว
มันใหญ่ปะนั่นเลย ยังดูเนอแต่ว่าตัวของพี่ชายนี่อย่าหวังได้ดูนมมา ดูนเอ๋ยม้วนได้ยังไม่เค็ดเลี้ยงเป็ดยังไม่ไข่แกก็เกิดเป็นผู้ชายมาท่วงคนมันยังไม่คือ
จ้า
มาตีผู้หญิงเข้าเหี่ยวจะก็เกี่ยว อะไร ถึงมันจะเหี่ยวหมูแกก็หิวจะหา
เอ้ยอะไรเฮ้ย
เชียร์ทุกที่ชาย
ก็ของพอหิวดอกเขายังหิว
โอ้ถ้าของพอหิวถึงหิวเนาะ
ใช่จนตาลายกิ้วแม่สามเชยไม่ว่าเห่าว่าหอนทำไมสุนทรมาว่าให้
เชียร์ทุกที่ชาย
ไม่เป็นรอเป็นรังปากหนังยังเป็นเลี้ยวรู้ว่าหมู่กันหิวก็เปิดให้ร้องจักทีเป็นไร
โอ้ย ทีเดียวที่พอนี่หลังไข่สองทีเลย
โอ้ มีได้สี่จังหวะอะไรนะ
เลิกใส่สองทีเลยนี่
ไม่ใส่สองทีเลย ลองจักทีเป็นไรนี่ดอกแม่เนื้อเล่นไม่ใช่ เป็นเกินนาง เล่เป็นนาเลย ไม่หมายโค้งหมายคดเขาขับรถยังหมายคิวอีนางจะห่วงคนหิวนี่ตัวข้าก็ว่าไม่คือ
จ้า
ยังหาว่าเขาเหี่ยวหมูแกก็หิว
หิวไหมหิวไหม
จนตาลายติว หรือไรเหรอเห็นหมูกันเห่าอีนางก็หอนรับเบิ้งไปไร
โอ้ย ใครที่มีหอนเป็นเนาะ โอ้ ชั่วพี่กิ่ง
ทำไม
ทำไมพี่กิ่งยังรู้จักหอนทำไมยังรู้ภาษาหมาเนี่ย
เอาอีนางพี่นะรู้ภาษาหมาไม่คือสุนทร
ทำไม
ไม่รู้ภาษาหมาไอ้สักอย่างเลย
นี่ชมหรือด่าเนี่ย ว่าใจอาหนักเอ้ยใจหน่วงแค่ผู้หญิงเขาท่วงอ่ะเดนาจุกิง มันเต็มกอง
ฝันนอนฟังนอนฟังยังไม่รับยังไม่รับ
ยังไม่รับ
นั่งไม่ไหวลูกมันปวดเอว
โอ้แม่ปวดเอว นอนฟัง
นอนฟัง
จ้ะ
เองนอนเด่น
หมูเองก็ปวดเอวคือกัน ปวดใจหนักเลยใจหน่วงแค่ผู้หญิงเขาท่วงอ่ะเดนาจุกิงเลย
ยาชาติ
ว่าแกก็น้อยใจนี้ ที่นี่สุนทรจะถามแต่ก่อนดีๆใจเหนียวใจน้องพี่กิ่งจ๋าอย่าใจน้อย
จ้า
ว่าไปยิ้มไปนำฉันจะน ไปนาดูรูปร่างก็เขาท่าแต่ผิวนั้นคำดำไปหน่อย คำดำไปหน่อยไปหนูไปนกเดี๋ยวจะนำไปโคก ไปยาเนอถ้าไม่ตายเป็นผีตัวพี่ไม่เป็นภัย วาสนาลูกสาวใครเขาได้พี่ไปเป็นผัว
โอ้มึงน้อย
ช่างดำร่างดำกายว่าดูตรงไหน ก็ดำกว่าหรือว่าแกเกิดใต้ต้นตะโก นี่ผิวยังดำ เกินแกดูอะไรแกไม่ต้องมาเปรียบเทียบเราฉันนะขาวแกหนึ่ง
สุนทรน่ะขาวโพลนเลย
จะบอกว่าแกก็
หรือว่าแกเกิดใต้ลมตะโก ดอกเนื้อนี่ว่าผิว ดอกนาสุนทร อย่างดำเกินนะ
พี่ชาย
ถึงดำได้ก็ดำแต่กายไม่ดำถึงใจ แม่สาวกระเทินดอกนะแม่แม่นะแต่งกลัวดอกน้องเอ้ยตาดำกา
เสียพี่ชาย
ไม่ใช่พี่จะกำเนิดเนี่ยไปเกิดแต่ลมตะโกเห็นนมโตโตอยากฟันตะกึดตะกึดตะกัด
ฟันห่วงมืดน่ะ
นั่นเชียว
มันแถวนี่
มันเหนียวอะตะกึด กึดตะกึดตะกัดนี่แม่คนก็นะไม่ใช่แม่ตะขามมา
มันเหนียว ถามจริงๆเถอะก้าว่ามันที่ขาดไหมไอ้ตะกึดตะกัดเนี่ย
เลทาเกินนะปนับสี่ยังทูลห้าขจกพระยังทูลให้ ถึงพี่จะดำก็ดำแต่กายไม่ใครก็เห็นแม่ทูลหัวพระยังทูลให้ ถึงพี่จะดำก็ดำแต่กายไม่ใครก็เห็นแม่ทูลหัว
ค่ะ
มันดำคอหรือดำกิ่วถึงว่าผิวจะดำกลัวจะดูสุนทรนี่หน้าน้องขาวเราเราแค่ไข่ทำไมให้ยังดำมือ เกิน
ไหโบราณพี่ไหโบราณ
เอ้าไหโบราณนี่
จ้ะ
แสดงว่าไหผี คือหนากลัว
ไม่ใช่ไหผีไหโบราณเฉยๆ
ไหโบราณต้องไหผี
เสียงว่านาก็ขาวปั้นไข่ไก่ ดอนาจุกิงเอ้ แต่ไห้นี่ดำเกิน
ดำนะจ๊ะ
ถึงสุนทรหล่อนนี่จะดำก็งดงามพนุ่มกระเทิน
จ้า
ฉันดำร่างดำกายอย่าทำให้คนดำโกรธ
อาจารย์อิชาชายชาเอ
ฉันไม่พูดเอาเปรียบไม่ป้าเหยียบป่ายามถึงผู้หญิงเขาจะดำก็ดำดีมีประโยชน์
จะอิชา
ดีมีประโยชน์แต่อย่าพูดเลยไปอย่ามา ไป พันยาใหม่หมายมวลถ้าไม่ควรแล้วก็นิ่งว่าที่ว่าผู้หญิงที่ดำมากมันคงไม่เหมาะ
จ้า
ฉันดำเฉยดำนิ่งมาที่ว่าผู้หญิงอะที่ดำนอกก็ปล่อยได้ขายนา ก็ไม่ย้อนแนวของดำดำมา นี่จริงไหม
ไม่จริงไม่จริง
จริง
ไม่จริง อรนุชกล่าวไว้ว่าไม่จริงไม่จริง ดำหลังน้องๆเอ้ยดำนา
เชียร์พี่ชาย
เขามีเข้มทุราเขบทุราบีบทุราขันดูแต่เขาเผาถ่านยังเอาไปขายได้ราคา ขายได้ราคาด้วยเมตตาคมนะไม่ให้ละเคินนะ ละอาเธอ วันนี้จะเล่ากันก็หมูปาดหมูทุรามาม
จ้ะ
ถึงร่างกายพี่ชายจะดำมันก็ไม่มืดเอามากนะแม่
ก็ไม่มืดเนาะดำเฉย
มันดำนอกดำในว่าผิวพี่ชาย มันดำแน่สุนทรเอ้ย
จ้า
วันหลังวันหน้าเอก็ไปนอน